สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมา แบ่งปันวิธีทำดอกไม้สองสี อันนี้เอาไว้ทำ อ่า อุบะตรงนี้นะ ด้านล่างตรงนี้ จะเห็นชัดไหมเอ่ย อันนี้เราถ่ายตอนกลางคืนไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า เพราะไม่เคยถ่ายเหมือนกันตอนกลางคืน นี่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์จะมี อ่า อันนี้เป็นตุ้มโฟม วิธีทำ อันนี้เราเคยสอนไปแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะ วิดีโอเก่าๆที่เราเคยสอนไว้ ก็จะมี อันนี้เป็นกลีบเลี้ยง เลี้ยงแบบนี้ มันจะซ้อนกันอยู่นะ จะเป็นแบบนี้ เราจะ ใช้หนึ่งดอกใช้อันเดียว อันนี้เป็นกลีบมะลิ เราจะใช้สองไซส์ มี มีกลีบตูม อันนี้เรียกกลีบตูมนะ แบบนี้เรียกว่ากลีบตูม นี่มันก็ซ้อนกันอยู่เหมือนกัน นี่ แกะออกมาจะซ้อนแบบนี้ ใช้ทีละ หนึ่ง หนึ่งอันนะใช้แค่กลีบเดียวเอง แกะออกมาแบบนี้ มันซ้อนกันอยู่ สีสันก็แล้วแต่เพื่อนเลย เพื่อนชอบสีไหนก็เลือกเอา อันนี้เราไม่ให้ดูแค่สามสี แล้วก็จะมีอีกกลีบหนึ่งเป็นกลีบ อ่า กลีบแย้ม อันนี้เรียกว่ากลีบแย้มนะ กลีบแย้มหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่นะ มันจะกลีบเขาจะซ้อนกันอยู่ แล้วก็แกะออก เวลาเราจะใช้เนาะ เราค่อยแกะ นี่ หนึ่งกลีบก็ใช้แค่ดอกเดียว นะ มาเริ่มกันเลย อ่ะ ต้มโฟมมาหนึ่งอัน กลีบ กลีบตูม เอาด้านหลังขึ้นแบบนี้ ตรงนี้คือ ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้าของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ คว่ำลง ใส่เข้าไปในแบบนี้ ดันให้ชิดกับเม็ดโฟม จับไว้ แล้วก็ใช้ปืนกาว แตะไปที่ บีบซะเยอะเลย ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่นิดเดียว ใส่แค่นิดนึงให้มันติดกันเฉย ใช้สองนิ้วแบบนี้ ดัน ดันอย่างเงี้ย มันหุบ กลีบมันจะหุบขึ้นมาเอง แล้วก็ บีบตรงกลางเข้าหากันเนี่ย บีบให้มันติดกันเฉยๆ เห็นไหมเอ่ย เห็นชัดไหม ให้มันหุ้มหุ้มหุ้มโฟมเฉยๆ เม็ดโฟม เอ่อ กลีบดอกมะลิเรา เรามีขายนะ แล้วก็ เอ่อ เม็ดโฟมอ่ะเราจะให้ไปฟรี แต่ว่าเพื่อนต้องเอาไปเลือกออกอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าเราตักออกมาจากถุงเลย แล้วก็ให้เพื่อนไปเลย อันนี้เราให้ฟรีเราไม่ได้ขาย เอ่อ ถัดมาเราก็จะใช้กลีบแย้ม อันนี้ก็คว่ำลงเหมือนกัน อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้ามันจะสวย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ก็ ใส่เข้าไป แบบนี้ ดันให้ชิด แล้วก็แตะกาวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะ แล้วก็หุบเข้า ฝั่งตรงข้ามอ่ะ หุบขึ้น ฝั่งตรงข้าม หุบขึ้น เหลือสองกลีบสุดท้ายก็หุบขึ้น แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ง่ายๆ วิธีทำมาง่าย แต่ว่า ทำให้สวยมันยาก แล้วก็ค่อยๆฝึกเอาเนาะ เอออุ้ย <laughs> โดนมือ ก็ ใส่กลีบแย้มเข้า เอ่อกลีบเลี้ยงผู้จิกอภัย ใส่กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงก็ใส่ด้านไหนก็ได้ แล้วแต่เลย ก็แตะกาวหนึ่งหยด แล้วก็หมุน แตะหนึ่งหยดแล้วก็ใช้เนี่ย ใช้ ใช้เหล็กอะคลึง หมุนหมุนหมุนแบบเนี้ย จะได้ทั่วถึงนะ แล้วก็ดันกลีบขึ้น ใช้สองนิ้วเหมือนเดิมเนี่ย กดแบบนี้ กดให้มันติดกันเฉยๆ ไม่ ไม่ยากเลย นี่เห็นไหม แค่นี้แหละ ง่ายๆ ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ แต่วันนี้เราจะทำให้คลิปยาวๆหน่อยเนาะ จะได้ดูกันยาวๆ แล้วก็ใช้ตุ้มโฟมเหมือนเดิม เอากลีบมา คว่ำลง ดันกลีบขึ้นให้ติดกับเม็ดโฟม ก็แตะกาว แต่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ ใช้สองนิ้ว กดแบบนี้ เดี๋ยวกลีบมันจะเด้งกลับเอง แล้วก็หุ้มตรงปลายจับจับให้มันติดกันเฉยๆ กลีบแย้ม ใส่เข้าไป ดันให้ชิด แตะกาว ยกสองกลีบขึ้น สองฝั่งตรงข้าม ตรงนี้กับฝั่งตรงข้าม ถัดมาเหมือนเดิม ตรงนี้กับฝั่งตรงข้าม นี่กับฝั่งตรงข้าม เมื่อก่อนเราเคยสอนแบบแบบซ้อนกลีบเนาะแบบนั้นก็ได้ อันที่เราสอนไปอ่ะสามารถทำได้หมดเลย แต่ว่าแล้วแต่ว่าเพื่อนจะเลือกเอาวิธีไหนเนาะวิธีไหนมันก็ใช้ได้กันทั้งนั้น ใช้ได้เหมือนกัน มันมีบางกลีบมันเกินเลยออกมาอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสวยแล้วก็ เล็มมันออกนิดนึง ไหมมันจะได้ดูดีเนาะ จะได้ไม่เกินเพื่อน จะได้ไม่ค่อย เออมันจะได้สวยๆก็ใส่กลีบเลี้ยงเข้าไป แตะกาวหนึ่งหยดแล้วก็หมุน ไปเลย แกะแบบนี้ กดแช่ไว้นิดนึง แต่ถ้ามันไม่บางทีมันก็ไม่เออเขาเรียกอะไรนะ ถ้ามันกาวไม่ค่อยติดเยอะก็เนี่ยใส่เพิ่มได้ไม่เป็นไร กาวไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่พอให้มันติด บีบใส่เยอะมันก็เปลืองไม่ไม่ใช่อะไรหรอก เขาทำเหมือนเดิม ปลายเข้า ใส่กลีบแย้ม ดันให้ชิด แตะกาว ยกกลีบขึ้น ยกขึ้นครั้งครั้งละสองกลีบ กดไว้แป๊บหนึ่งอึดใจหนึ่งแหละ ให้ให้ให้รอรอให้กาวเขาแห้งก่อนเนาะ จะได้ไม่ดีดออก มองไม่ค่อยถนัด <laughs> ใส่กาว เอ้ย ใส่กลีบเลี้ยงเข้าไป ใส่กาวหนึ่งหยดแล้วก็ หมุนให้รอบแบบนี้ ดันกลีบเลี้ยงขึ้น กด นิดนึง ง่ายๆ อันนี้ที่เราทำไว้แล้ว เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมแหละ ทำไว้เยอะ ทำไว้เยอะๆ ทำไว้ใช้หรือว่าทำไว้ขายก็ได้ อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนนะ อันนี้เป็นสีชมพูกลีบกลีบบัว คนละสี แต่ว่าในกล้องอาจจะสีเพี้ยนหน่อย เสร็จแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะ วิธีทำก็ไม่ยากเลย ง่ายๆ ทำไว้ใช้ ทำไว้ขาย อันนี้แล้วแต่เลย เราแบ่งปัน ไว้เฉยๆ ไปละ